สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการคุยเฟื่องเรื่องทุเรียน วันนี้ลุงอ๊อดจะคุยเรื่องที่หลายคนกำลังพูดถึงกันเยอะมากครับ ทุเรียนสาว สายแบก ลูกดก ปลดหนี้ได้
โอ้โห ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วค่ะลุงอ๊อด ตอนนี้เกษตรกรหลายคนหันมาปลูกทุเรียนกันเยอะ โดยเฉพาะต้นสาวที่อายุน้อยแต่ให้ผลผลิตเยอะ จนบางสวนเรียกว่าสายแบกเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ทุเรียนสาวสายแบก หมายถึงต้นที่อายุไม่ถึง 5 ปี แต่ดูแลดีจนให้ลูกดก แข็งแรงและมีคุณภาพ ผลใหญ่ น้ำหนักดี เหมือนต้นที่โตเต็มวัย
แล้วเคล็ดลับของสวนที่ทำได้แบบนี้คืออะไรคะลุงอ๊อด
อันดับแรกเลยครับ ต้องเริ่มจากรากเดินดี ดินดี เพราะถ้ารากสมบูรณ์ น้ำเดิน อาหารเดิน ต้นก็จะโตไว และสะสมพลังงานได้เต็มที่
ต่อมาก็คือเรื่องใบค่ะ ใบทุเรียนต้องเขียว หนา เงา เพราะใบคือโรงงานผลิตอาหาร ถ้าใบดี ต้นจะพร้อมออกดอกติดลูกโดยไม่โทรม
จริงครับ แล้วพอเข้าสู่ช่วงติดผล ต้องจัดการน้ำและอาหารอย่างสมดุล อย่าให้ขาดน้ำ และบำรุงด้วยชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์ มีธาตุอาหารหลักรองเสริมครบ จะช่วยให้ลูกติดแน่น ผลโต ไม่ร่วงกลางคัน
ที่สำคัญอีกอย่างคือใช้ปุ๋ยอินทรีย์และสารชีวพันธุ์ค่ะ เพราะนอกจากลดต้นทุน ยังทำให้ดินฟื้นดี ต้นแข็งแรงยั่งยืน
พูดง่ายๆ คือ ถ้าดูแลครบทุกจุด ตั้งแต่ราก ใบ ดอก ไปจนถึงผล ทุเรียนสาวก็สามารถแบกลูกได้เยอะ แถมยังปลอดภัยจากโรคและแมลงด้วยครับ
เห็นไหมคะ ว่าการปลดหนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แค่ดูแลต้นทุเรียนให้ถูกวิธี ก็มีรายได้เพิ่ม ผลผลิตดี ขายได้ราคาสูง
ถูกต้องครับ ทุเรียนสาวสายแบก ลูกดก ปลดหนี้ได้ มันเริ่มจากความใส่ใจของคนปลูกนี่แหละ
วันนี้คุยเฟื่องเรื่องทุเรียนก็ฝากแรงบันดาลใจดีๆ ไว้